ทำ checklist กันหน่อยนะครับว่าทำไมในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยถึงไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ อย่างแรกครับคือเราทำน้อยเกินหมายถึงว่าเราขยันไม่มากพอนั่นเองนะครับ แล้วแบบไหนที่เรียกว่าขยันมากพอทำงานปกติแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเนี่ยเราทำ เต็มที่แค่ไหน นั่นคือคนธรรมดาครับ แต่การที่เป็นจุดวัดว่าเราขยันมากหรือเปล่าก็คือช่วงเวลาหลังจากนั้น หรือก่อนหน้านั้นต่างหากครับว่าเราได้ทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้ทำหรือเปล่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรากับเพื่อนเราใช้ช่วงเวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเนี่ยทำงานเหมือนกันเลยเนี่ยนะครับเราก็คือเป็นคนที่ขยันเท่ากัน ไม่ได้ขยันมากกว่าคนอื่นแต่อย่างใด ข้อสองนะครับก็คือการขาดทักษะ ทักษะในที่นี้แบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกเราเรียกว่า hard skill นะครับ hard skill คือทักษะที่ใช้ในการประกอบอาชีพ อย่างเช่น ถ้าเป็นคนทำอาหาร การทำอาหารก็ถือว่าเป็น hard skill แบบหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นโปรแกรมเมอร์ การเขียนโปรแกรมก็คือ hard skill แบบหนึ่งนะครับ ถ้าวันนี้เราเป็นนักฟุตบอลนะครับ การเลี้ยงบอลนะครับ การส่งบอล การเตะบอลให้เข้าประตูก็คือเป็น hard skill อย่างหนึ่งนะครับ ส่วน soft skill เนี่ยนะครับ เรียกว่าวิชาคนนั่นเอง วิชาคนในที่นี้ไม่ใช่แค่การที่เรารู้จักคนอื่นนะครับ แต่หมายถึงว่าการควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะครับ การมีเป้าหมายนะครับ การทำงานในภาวะ งานที่มันมีแรงกดดันนะครับ หรือการมีทัศนคติที่ดี ข้อที่สามนะครับก็คือการขาดวินัยครับ คือความสามารถในการทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้ครบจนจบขั้นตอนในระยะเวลาที่กำหนด ยกตัวอย่างนะครับ เช่นเราจะฝึกพูดภาษาอังกฤษวันละสิบห้า สิบห้า นาทีนะครับ เป็นระยะเวลา สาม เดือนติดต่อกัน หรือถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักเราอาจจะกำหนดระยะเวลาออกมาเป็น สอง เดือนนี้ ฉันจะกินคลีนสัปดาห์ละ ห้า วัน แล้วก็ออกกำลังกายสัปดาห์ละ สาม วันแบบในปัจจุบันนะครับ คนเราขาดวินัยกันง่าย เพราะว่าเราถูกรบกวนโดยสิ่งเร้านะครับที่มีเยอะแยะมากมายเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือความสะดวกสบายนะครับ ข้อที่สี่นะครับคือการขาดโอกาสครับ จินตนาการตามนะครับ ถ้าเราเตะบอลเก่งมากเลย แต่ไม่ได้มีโอกาสที่โค้ชระดับแนวหน้าของประเทศจะมาเห็นเราเนี่ยนะครับ หรือถ้าวันนี้เราทำธุรกิจนะครับ แล้วเราขาดโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับ หรือว่าเข้าถึง connection ที่ดีพอนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะทำการขยายธุรกิจให้มันใหญ่โต ที่เราจะเจอโอกาสได้ง่ายๆนะครับ อย่างแรกเลยครับ คือเราจำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่ไม่รอโอกาสนะครับ หรือว่าเป็นนักหาโอกาสนั่นเอง วิธีการหาโอกาสเดี๋ยวนี้ง่ายมากครับ แค่เข้าไปใน Google เนี่ย เราอยากจะทำอะไร เราอยากจะรู้ว่าผลลัพธ์ที่เราต้องการเป็นอะไร เรา search เข้าไปในนั้นเนี่ยนะครับ มันมีข้อมูลมากมายให้เรา ค้นหาอยู่แล้วนะครับ อย่างที่สองก็คือต้องเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ครับ วิสัยทัศน์คือความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็ตามนะครับ แล้วก็ข้อที่สามนะครับคือเป็น perfectionist ที่จะต้องรอรับโอกาสใหญ่อย่างเดียว เพราะหลาย ๆ ครั้งนะครับชีวิตของเราเนี่ย ถ้าเรามีโอกาสใหญ่เข้ามายกตัวอย่างเช่น มันจะต้องใช้เงินลงทุนประมาณ ห้า ล้านบาทเนี่ยมันเป็นโอกาสที่มันใหญ่เกินเอื้อมนะครับ จะดีกว่าไหมถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราได้รับโอกาสเล็ก ๆ มา แล้วก็เก็บสะสมนะครับจนสามารถที่จะไปคว้าโอกาสใหญ่ไว้ได้ ส่วนใครที่อยากพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นคนหาโอกาสนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ หรือว่าสามารถที่จะเข้าไปกดในลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะครับ เป็นเพื่อนกันไว้ครับ มีอะไรแลกเปลี่ยนกันครับ ขอบคุณครับ